โอเค อันนี้เป็นคลิปที่2เนาะเดี๋ยวหน้าเนาะ
ใช่
ตรงนี้เป็นจุดอะไรคะลูก
ชมม้าสัตว์
ฮะ สัตว์ โอเค มีสัตว์ด้วยเนาะ
ช้าสนาม
นี่มีชิงช้าด้วยลูก เนี่ยดูสิ ชิงช้า อยากนั่งไหมล่ะ
อยากนั่ง
เออ ไปนั่งเลยไป <laughs> อ้าว นั่งให้นั่งเล่น1 นาที โอเค
ป้ามีเพื่อนอยู่กันเลย
นี่เพื่อนใครอ่ะ
เพื่อนเหมียวเอง
เอ
หนูชอบหมา
อ เออ เอาไปทำที่บ้านเราไหมลูกแบบเนี้ย
ไม่
ทำได้ไหมนู่นนู่นมีเขาใช้ล้อยางดูสิ รู้ล้อยางอ่ะดูสิ ไปดูสิ
แล้วพอเห็นยังไม่ชอบ
เออ ชอบไหมล่ะ
ป้า
มามามา
ไม่มีมันก็ไม่มีอ่ะ
เออ ให้ไปนั่งกับมาม่าไป
มันน้ำหนักไม่เท่ากันไปลูก
เดี๋ยวมันลอยลูก เดี๋ยวมันลอย <laughs> มาเลยนี่นี่มานี่แล้ว
อย่าไปหาม้า
เออ
เดี๋ยวมันตกใจนะ
มันคือม้าเหรอลูก
มันมีสัตว์ตัวเดียวหรอป้า
ไม่รู้ มันอยู่ด้านในไง
อ้าว
นี่เห็นไหมเออ
มันน่ารักจัง
มันน่ารักมากเลยเนาะ
ใช
เอ่อ เนี่ย ดู เดี๋ยวน่ายืนอยู่ใกล้ๆหน่อยสิ
ถ่ายกับมันที่จะน่าไปยืนที่มาถ่าย
เดี๋ยวน่าไปยืนใกล้ๆหน่อยสิ
ป้าค่ะ
เนี่ย โอเค ไม่ต้องจับมันนะเดี๋ยวมันจะตกใจแล้วมันถีบเดี๋ยวหน้าเลยนะ
หนึ่งสอง
ลอยเลยนะ ถีบอ่ะ เออ น่ารักเลยเนาะ
เดี๋ยวมันเหยียบหนูไป
เออ เดี๋ยวกระโดดถีบเลย ถามมันสิลูก ถามมันสิชื่ออะไร
ถามชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อว่าคนตา
ชื่อว่า มันน่าจะเงียบ แสดงว่าชื่อเงียบลูก
เอาแต่เงียบจิ๊บ
เออเดี๋ยวเดินไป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 ดูดูดูเดินไปดูมีอะไรอ่ะ
หนูอยากไปดูสัตว์อีก หนูอยากไปดูสัตว์อีก
เออ
สัตว์มันน่ารักก็อยากจับมันอ่ะ
อ๋อเหรอ แต่ว่ามันจะให้จับหรือเปล่าล่ะ มาเอาน้ำมาใส่นี่ไหมล่ะ
ไม่รู้
ให้ป๋าถือให้ไหม ฮะ โอ้ถือไปด้วยทานไปด้วย โอเค ไปเลย นู่นเดินไปฝั่งนู้น เดินไปฝั่งนู้น เดินไปฝั่งนู้นเลย ไปแล้วเร็ว นู่นนะ
หน้าอะไรเปรียบหรือเปล่า
เป็นรูปปั้น นี่รูปปั้นไม่ใช่เปรต โอ้เดี๋ยวหน้าดูสิเนี่ย เป็นรูปปั้นอ่ะ
ป๊าลิง
ฮะ
ลิง
เออ มันเป็นเผ่าโบราณน่ะ
เอาคิดว่าลิง
มันเป็นเผ่าโบราณเนาะ
หนูคิดว่ามันยีราฟอะ
นี่อ่ะดูสิเนี่ยเผ่าโบราณอ่ะ
ไม่ใช่เปรตเหรอ
ไม่ใช่เปรตใช่ไหมลูก
มาจ๋ามันมีแค่
ฮะ
ม้าเหรอ
ไปถ่ายรูปให้
ไม่เนี่ยเดี๋ยวไปดูสัตว์ตรงนั้นไง
วันทู
นี่ไหม เออ มีสองฝั่งเลยไป เดินไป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 
ป๊าแอปเปิ้ล
ฮะ
แอปเปิ้ล ลูกใหญ่มาเริ่มเลย
จริงเหรอ อันนี้มันเป็นรูปสัตว์เนาะ
และมีสโนไวท์ด้วย ใช่เป็นลูก
เออ มันเขาเอาอะไรมาดูสิ เอาไม้มั้งเนอะ
เอาไม้ที่แกะสลักเสร็จมาต่อ
เออ เออ ไม้เล็กๆอ่ะลูก
เปลี่ยนไหม
เออ เศษไม้อ่ะ
ป้ารู้ไหมอันนี้หนูอยากไปดูเจ้าหญิงสโนไวท์
เออ ไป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  เดี๋ยวป้าถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อนเนี่ย มันเป็นยีราฟอ่ะ ที่เขาทำมาจากไม้อ่ะ
เห็นแล้วมาแล้ว
เออ เนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ สวยงามจริงเลย เออ อันนี้กวาง โอ้ทำได้เหมือนมากเลย เป็นสถาปัตยกรรมสวยงามเลย นั่นอะไรลูก ซินเดอเรลล่าเปล่า โอสโนไวท์ไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเป็นสโนไวท์กับอะไรลูก
คนแก๊ก
คนแคระทั้งกี่คน
1 2 3 4 5 6
กี่คน กี่คน
7 8
อ๋อ
8
8คนแคระทั้ง8เหรอ1 2 3
ป๊าป๊า
4 5 6 7
สโนไวท์สโนไวท์ไม่มีอะไรกินก็เลยกินมือเขาไปเลย
เอากินมือตัวเองเหรอ
ไปยืนถ่ายให้มา
โอ้
นานๆเธอจะได้มาถ่ายกับสโนไวท์นะ
ทำไมหิวอย่างนั้นอ่ะเนาะ
ยืน หนึ่งสอง
โอ้โหดูนางแบบโอ้โหโอ้โหนางแบบโอ้โห
มองกล้องด้วยค่ะหนึ่งสอง
นางแบบ
ถ่ายคนแคระหน่อยไป
ไม่เอาแอปเปิ้ลกินหนอนไปแล้วหนอนมีแค่ใบไม้
เออ เออ ตกลงคนแคระมีกี่คน
ก็แปดคนไง
8 คนเหรอ
ไม่นับแล้วเหรอ
มาแล้ว
เดี๋ยวหน้ามาดูเหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยว อยู่เปล่าล่ะเหยี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวอยากดู
เออเดี๋ยวจิกตาหรอก
ที่ไหนเอ่ย
กลัว
ไม่เจอเลยลูก
ข้ากลัว ฉันกลัว
โอ้มันหลบอยู่ข้างในนี่แหละ
ข้ากลัว
หลบอยู่ข้างใน
มันกลัวคนนะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ห่าง
ห่าน
แน่
เออ ปล่อยเดี๋ยวเรามาเดินดูฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาจัดดอกไม้สมัยแต่ก่อนเราไม่เห็นมีเนาะตรงนี้เนาะ ไปดูสัตว์ก่อนสิมีไหมสัตว์ตรงเนี้ย โอ้เป็นนักสำรวจน้อยมาฝั่งนี้ก่อนลูก
ไปตรงนั้น
โอ้นี่มาดูนี่เดี๋ยวนะมาดูนี่ เนี่ย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าดูสิเขาเปิดพุง
เหรอ เปิดพุงเลยเหรอไม่อายเดียน่าเลยเนาะ จุดสืบสานวัฒนธรรมไทยเพลาเพลินบูติกรีสอร์ทลูก
เวลาพาเพลิน
เนี่ย อันนี้เป็นที่เขาทำผ้าไหมอะไรหรือเปล่าลูก
พ่อตอบม อุ้ยหนูกลัวไม่อยากไปเลย กลัว
กลัวอะไร
กลัวคนปลอม
นี่เขาทำนี่นะนี่ดูเขาทำผ้าทอ โอ้ เก่าๆมีหุ่นด้วยเดี๋ยวน่ากลัวใหญ่เลย สุดยอดเลย มาฝั่งนี้มา
เอาไปไหมทางนู้น
นี่มีแพะไง แพะ นี่มีแพะอยู่ฝั่งนู้น ฮะ นี่จะไปดูแพะไหม
แพะมันไม่ทำอะไรหรอกแต่แพะมันกินปากเรา
จริงเหรอ
ไม่ใช่เราเล่น
โอ้มีรถด้วยไงเนี่ย มีรถ
ใช่มีรถบูน แต่หนูจะไปเล่นอย่าขอไปดูสัตว์ก่อน
เขาให้เข้าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ เขาได้
เขามีทางเข้าไหมล่ะ
ไม่มีทางเข้า
เขาไม่มีทางเข้าเลยจ้า
มีอะไรกับ
ดูข้างนอกดูข้างนอกเอา
ป๊าป๊าตัวเนี่ย
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง มันนอนตีพุงอยู่ลูก
นอนดิปุ๊บปุ๊บ
เห็นยัง เห็นยังนั่นน่ะ
ไม้สองตัวเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นมันนอนตีพุงอ่ะ เห็นยัง
หนูเห็นมันกิน ไออีกตัวหนึ่งอ่ะมันกิน
มันกำลังนั่งคุยอะไรอยู่เนาะ
ไม่ใช่มันกำลังกินหูคนอื่น
เลอ
เนี่ยค่ะ
เกินไปแล้ว
น้ำนับ ว้าวมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ไประวัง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 
มาเดี๋ยวมามองไซค์
ระวังระวังระวัง โอ้มีรถไฟด้วย ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง เดี๋ยวน่าดูรถไฟอ่ะ
ไปนั่งรถไฟไป
ไปนั่งรถไฟไป
อย่าไปนั่ง
เข้าไปเลยลอดไปเลย ลอดได้ไหมล่ะ
มา จะไปลอดรถไฟ
ลอดดูสิ ลอดได้อยู่ลูก อันนั้นมีรถด้วย
ได้เป็นคนขับเหรอ
ไปเลยไปเลยมันใช้ได้เปล่ามันใช้ได้เปล่าล่ะ
ป๊าป๊ามีเป๊ปซี่
เออไปเลยไปกินเลย เออมันมีรถหลากหลายอ่ะ เอาดูสิขึ้นรถไฟสิ โยกได้ไหมล่ะ
ยกไงที่ยกไม่ได้
ดึงกางเกงขึ้น
ได้อยู่นั่นน่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเอาเร็วขึ้นไปขึ้นไป เออ รถไฟรถไฟมาร้องเพลงรถไฟหน่อยสิ
เอ๊ะแง่แง่
รถไฟรถไฟรถไฟ
แง่แง่ แง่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 
รถไฟร้องยังไง รถไฟร้องยังไง
อะไรลูกที่บอกว่าตดหนึ่งครั้งไปดังถึงโคราชอะไรนะได้ยินไหมเคยฟังไหมเพลงนี้
รถไฟจะไปโคราช
ตกภู
ตดดังฟาด
ตังฟ้าก็ ตกภูเขา
โอ้ยโอ้ยมดแดงมดแดง
ตดดังฟาดถึงราชบุรี
ถึงราชบุรีตก
มดแดงมดแดงมดแดงเลย
แล้วมันก็ตกใช่ไหม
มดแดงเยอะมากเลย มดแดงเยอะมากเลยมดแดงเยอะมากเลย
หนูเคยฟังกับลูเส้น
จริงเหรอ ใครร้องอ่ะ
ลูเส้นมันมีตกด้วยมาม่ายังไม่เอาพูดกับตก
อ้าวโยกสิโยกสิ
นี่นายโยกแล้วยกเองด้วย
ไปถึงไหนล่ะ
ไปถึงบุรี
โคราชแล้ว
ไปถึงโคราชแล้วเหรอถึง
ไม่ใช่เรือนราชาหมูทะไปกินหมูทะกาบืน
จะไปถึงหมูกระทะ ถ้าหนูอยากจะมากินหมูกระทะหนูมาที่นี่ทำไมจ๊ะ
อ้าวก็มาดูแกะค่ะจะได้ไปสวนสัตว์ทาง
โอเค โอเคป้ายพร้อมยัง
ไปดูดอกไม้ไปดูดอกไม้
นี่ขึ้นรถไหมเนี่ยนี่รถเนี่ย
ยังค่ะ
สไลเดอร์
เนี่ยสไลเดอร์มันมีสไลเดอร์ด้วยเอาขึ้นระวังระวังระวังหน่อยระวังหน่อย
ปีน
ไม่เอา
เอาหนูจะขึ้นสไลเดอร์ยังไงต้องขึ้นเชือกด้วยลูกปีนเชือก
ได้มาปีน ปีนเชือกมาปีนไป
ป่า
โอเคเอาปีนไประวังระวัง
เฮ้ยหนูกลัวมดแดง
เออ
แดงหนูเข้า
มีมดแดงด้วยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันตัวเล็กกว่าเรา ขึ้นไหมล่ะขึ้นไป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 เร็วๆรถจะไปแล้วรถจะไปแล้วค่ะ
ขึ้นเลยลูก
รถจะไปแล้วค่ะรถจะไปแล้วไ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 ว ให้ไวให้ไวให้ไว
ไม่เอาปีนไม่ได้
เร็ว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 
หนูปีนไม่เป็น
ขึ้นได้ไหมล่ะ
ปีนไม่ได้
จับข้างบนข้างบน
ค่อยๆเหยียบทีละขั้นลูก
เดี๋ยวน่าเห็นราวที่จับข้างบนไหมด้านข้างเนี่ย
เออสามารถจับได้
ข้างบนอ่ะ
ไม่อยากได้
เนี่ยด้านข้างเนี่ย
มาถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลงมาไม่เป็นไรหรอกมาพอแล้วมา เดี๋ยวเดี๋ยวตกมาพอแล้ว
ไปดูดอกไม้ก่อน
มาแล้ว มาออกมาฝั่งนี้ออกมาฝั่งนี้ออกมาฝั่งนี้มาเร็ว
ไปได้
ไปดูดอกไม้ไป
หนูจะไปรถไฟ
ไปรถไฟไปขี่ไป
ไหน
เร็ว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 รถไฟ
บายยาบายยาบาย
ไปไปไปรถไฟจะมาแล้ว ชึกชัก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 
หนูจะไปกินหมูนะคะก่อนนะคะแต่ไปไม่ได้เพราะว่ารถติด
โอเคชึกชัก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  ชึกชัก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 มาเลยมีเรือมีเรือ
ไปที่อื่นดีกว่า
เรือเปล่าเนี่ย
ใช่
มาเลย
มันเป็นเรือกำลังท่องไปเรือ
เออได้ป่ะล่ะ
นี่หนูจะไปทะเลโรงแรมปีค่ะ
ขึ้นได้ไหมล่ะขึ้นได้ไหมล่ะ
กินไม่เป็น
โยกได้นะเนี่ย
ใช่มันเยอะนะ
เออ เฮ้ยระวังมันเอ้ย
เจ็บ
<laughs>
มันทำจากไม้ทั้งอันเลย
เออนั่นแหละ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้นี่
เรือ
เรือเปล่า เอออันนี้มันมีบันไดด้วยดิบันไดขึ้นได้ไหมล่ะ ขึ้นมา โอ้ตรงนี้มีสนามเป็นสนามเด็กเล่นเนาะเดินระวังระวังลูกจับค่อยๆจับไป
ไม่ผิดเลย
นะ
<laughs>
เอาใช้วิธีอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอเคก็ให้ขึ้นบันไดก็ให้ขึ้นเป็นบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นหนูเดินลงไปในช่องเลยเหรอ โอ้นี่หัวรถไฟ เนี่ย
ป้าหนูกำลังนั่งจิบชาอยู่
จริงเหรอ
ใช่
นี่หัวรถไฟหัวรถไฟหัวรถไฟ
ใช่ใช่ไหม
เป็นหัวรถไฟ
เป็นยายพิจา
เออ หัวรถไฟเนี่ย หัวรถไฟตราม้าลาย
หนูจะชนะแล้ว
ฮะ
ชนะ
จริงเหรอมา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 
ไปรถไฟกว่า
เออ เนี่ย
อ้าวรถไฟไม่มี
มีแต่หัวมันล่ะลูก นี่ไงแต่โดยปกติเขามันจะมีสะพานไงถ้าใครอยากเป็น
มีรถไฟ
แบบผจญภัยต้องปีนสะพานนะใช่ไหม โอเค
ที่โรงเรียนหนูมีแต่มันไม่ได้โยกโยกเป็นนั้น
นี่ เหรอ
หนูปีนสูงมากเลยนะ
ตะกี้มันโยกเหรอ
ใช่
เออลองเลื่อนดู หนึ่งสอง
ไม่กลัว
อ่ะ
กลัวกระเจงเปื้อน
กู เหรอ ไม่เป็นไรหรอก เปื้อนก็ซักได้แล้ว
อ้าว
มาเร็วหนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปให้สัญญาณนานแล้วไม่กระโดดโอ้เห็นไหมล่ะไม่เห็นเจ็บเลย
โอ๊ยมันเข้ารองเท้าหนู
เอาเดินลงมา เดินลงมา เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา เดินลงมาเลย เนี่ย อ้าวไม่กลัวกางเกงเปื้อนเหรอ
ไม่กลัว
เหรอโอเคงั้น
เพราะมันโยกเฉยๆ
เดินมาเลยงั้น เร็ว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 โอ้สนุกมากเลย
เด็กแว้นเมื่อกี้
สนุกมากสนุกมาก
มาสนุกอะ
มาเร็ว เอานี่ทางนี้ทางออกพอดีเลยนี่ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ มาเลยเอาเดินออกมาเดินออกมา มามารออยู่แล้ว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  ไปเราจะไปดูดอกไม้กันแล้วแล้วก็จัดดอกไม้อะมาแล้ว ให้ไวให้ไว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 
ดีน่าไม่ต้องใส่ใจเลยดีน่ากินข้ามไปสิ
จริงเหรอนี่ไงนี่ไงมันมีทางออกทางนี้ลูก มาเร็วเราจะออกมาแล้ว มาวิ่งตรงนี้เลยมาเร็วมามาจะไปแล้วไปวิ่งไปก่อนมามาเลยเดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่3กันไป ให้ไวให้ไวให้ไว
กินข้าวรองเท้าหมดแล้ว
ก็นี่แหละให้ใส่ผ้าใบ
ก็ไม่เป็นไรก็สลัดออกไงไปแล้ว
ถอดเคาะก่อนถอดแล้วเคาะออก
ป๋าเดินมาก่อนแล้วนะ มาก่อนแล้วนะ
โอ๊ยไม่อยากหนูเลยเลย
ใครชักช้าไม่รอแล้ว ใครเดินชักช้าไม่รอแล้ว
ป๊าป๊าเขาไม่ได้คุยเขานอนแล้ว
ไปแล้วไหน ง่วงนอนแล้วไงกินยานอนหลับเปล่าลูก
ป๊าป๊าไปป้อนกินยาโมเหรอ
เขามองเดี๋ยวหน้าด้วยทำไม
นี่ไงต่อไปเราจะไปอุทยานไม้ดอก ตะกี้เขาบอกว่าให้บินโดรนได้แถวนี้เนาะ แต่อุทยานเขาไม่ให้บิน
ป๊าอะไรไม่เป็นเลย
ใช่
เขาบอกว่าบินพื้นที่อุทยานได้ทั้งหมด
อ๋อ แต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะติดพื้นที่อื่น
เดี๋ยวจะติดต้นไม้ที่มันยาว
โอเค มาเร็ว
ป๊าป๊าที่นี่มีเสือป่ะทำไมมีรอยเท้า
ไม่มีเลย โอเคจุดที่2เราจะอยู่แค่นี้พอโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวนะ หน้ามาจับพุงหน่อยสิปื๊ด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 โอเคสวัสดี